ราเมงมิชลินสตาร์เจ้าแรกของโลกมีโปรโมชั่นซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง โดยวันนี้จะมารีวิวเมนูราเมงที่ได้มิชลินสตาร์ชามแรกของโลกจากร้านสึตะครับ เมนูราเมงที่ได้รับรางวัลมิชลินสตาร์ครั้งแรกของโลกก็คือเมนูสึตะ Signature โชยุโซบะซุปเขาจะเคี่ยวจากโชยุกับไก่แล้วก็ซีฟู้ดเขาจะมีลูกเล่นเป็นซอส balsamic truffle และซอสลูก fig ใส่มาให้ด้วยในชาม เราสามารถกินซุปได้ทั้งหมด สี่ แบบนะครับเริ่มจากการกินเปล่าๆจากนั้นก็ผสมซอส balsamic truffle กินผสมซอสลูก fig แล้วก็ตบท้ายด้วยการคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วกินเพื่อให้เป็นอีกรสชาติหนึ่งส่วนเมนูนี้เป็นเมนูที่ผมชอบที่สุดครับคุโรบิชิโอะทงคตสึโซบะและแน่นอนครับเมนูราเมงชามนี้ก็เข้าร่วมรายการซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ด้วย มันเป็นเมนูซุปทงคตสึเข้มข้นใส่น้ำมันกระเทียมดำเข้มข้นระดับที่ยกเนื้อหมูขึ้นมาก็เกาะเนื้อหมูยกเส้นขึ้นมาก็เกาะตัวเส้นเสิร์ฟคู่ไข่ราเมงดองโชยุที่กลมกลมเส้นกรุบๆที่ซุปเกาะหมูที่ติดมันนุ่มฉ่ำตามด้วยซุปที่หอมเข้มข้นนี่แหละครับความฟินมันอยู่ตรงนี้ สั่งหนึ่งชามฟรีหนึ่งชามรายละเอียดโปรโมชั่นอ่านได้ในแคปชั่นเลยนะครับ